เฮ้ย คนดูทำไมไม่กดแจ้งเตือนหรือเปล่า ตอนนี้ไม่ต้องห่วงนะครับผมตอนนี้คลิปใหม่ก็จะมีคอนเทนต์แบบไอ้ Toilet Tower Defense แล้วก็ Pet Simulator เก้าสิบเก้า ด้วย ซึ่งถ้าแจ้งเตือนมีปัญหาก็ก็ยกเลิกติดตามก่อนแล้วก็กดติดตามใหม่ด้วยนะครับผมจะได้ ดูคลิปของไอ้คอนเทนต์แบบ Toilet Tower Defense แล้วก็ Pet Simulator เก้าสิบเก้า ของผมด้วย ก็อย่าลืมนะครับผม แล้วก็ส่วนสตรีมแล้วก็จะลงสตรีมประมาณวันอังคารแล้วก็พฤหัสด้วยนะครับผมในเวลาหนึ่งทุ่มจนถึงสองทุ่มครึ่งด้วยนะครับ เกี่ยวเว้นวันเสาร์นะครับผมเพราะว่าจะไลฟ์แบบยาวๆเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่าจะมีอัปเดตแมปไอ้ Pet Simulator เก้าสิบเก้า ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าไม่มีอัปเดตวันเสาร์ในแมป Pet Simulator เก้าสิบเก้า ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งจนถึงสองทุ่มครึ่งด้วยนะครับผมเพราะว่าเหมือนไลฟ์วันอังคารหรือก็วันพฤหัสที่แล้วนะครับผมก็ตามนั้นเลยนะครับแล้วก็ส่วนไลฟ์พิเศษก็เดี๋ยวบอกก็ได้นะครับผมจะผมว่าว่าจะไลฟ์พิเศษหรือเปล่าเนาะก็อย่าลืมนะครับผมแล้วก็ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปของผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับผมไปกันเลย
ต้องสวัสดีครับผู้ชมด้วยครับอยู่กับช่อง ArmNawaphat TH อาร์มครับผมวันนี้ด้วยเกม Roblox กับแมป Pet Simulator เก้าสิบเก้า นะครับผม เออไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมผมถึงตอนที่สิบเอ็ดนะครับผม เพราะว่าไอ้หลังจากคลิปที่แล้วอันนี้พี่ผมงงตอนที่สิบไปอะเมื่อสามเดือนที่แล้วนะครับผมก็ตามนั้นเลยนะครับส่วนสตรีมก็ไอ้นี้น่าจะ เกือบประมาณเป็นเดือนแล้วเนาะเออมาดูดูอัปเดตก่อนอัปเดตก็คือ Good versus Evil Event อ่ะเดี๋ยวดูก่อนอัปเดตเพิ่มมาก็คือ Good กับ Evil World Unlock Zone การสุ่มไข่แล้วก็เก็บสัตว์เลี้ยง แล้วก็ Limited Huge Pet ด้วยนะครับผม แล้วก็มี Good versus Evil Content แล้วก็ Hatching Content Huge Hatching Content Global Event แล้วก็ Clan Battle ด้วยนะครับ แล้วก็มีไอเทมแต่ละอย่างอย่างอื่นมากมาย แล้วก็รวมทาง Exclusive ด้วยนะ เออ ตามนั้นแหละ โอเค ซึ่งจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับผม อย่างแรกก็คือ อ่ะ เห็นไอประตูอันนี้หรือเปล่า นั่นก็คือ Good ปะทะ Evil Event World นั่นเอง ซึ่งอันเนี้ย เออ มาถูกทางแล้ว จริงๆรถหนึ่งสองสามก็มีนะ อ่ะ เข้าเลย โอเค พอเข้าปุ๊บ มันจะมีแต่ละฟองด้วยนะ ไอฟองเดียวก็คือเป็นฟรีเนาะ จะเลือกคนดีหรือคน Evil ซึ่งอันเนี้ยเผลอสุ่มปุ๊บได้ Evil เฉยเลย ซึ่งอันเนี้ยก็ตอนแรกว่าจะอยู่ Good สุดท้ายกลายเป็น Evil เฉยเลย <laughs> เพราะว่าเหตุผลก็คือผมอยากได้ไอ้แกะอันเนี้ยเลยได้ Evil แทน เออ นี่คือสิ่งที่ได้อันนี้มา แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเอออย่างน้อยก็ได้พวก ฉายาไอ้พวก Evil ไปแล้วเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะ อ่ะ พอได้ตัวนี้ปุ๊บก็จะต้องตี ตีเหรียญด้วยนะครับผม ซึ่งอันเนี้ยเคยตีไปแล้วก็เลย เพราะว่าไม่ต้องห่วงผม unlock ทุกโซนไปแล้ว เออ นั้น ซึ่งถ้าดูจากสังเกตคือมันจะมี Demon Horn ด้วยนะครับ ของ Evil ก็จะเป็นของ Demon Horn ส่วนส่วนฝั่ง Good ก็อันเนี้ยก็จะได้พวกไอ้ขนนก อันเนี้ยเออ ไอ้ขนนกเมื่อกี้คล้ายๆกันเลย ซึ่งพอ drop ปุ๊บก็จะสามารถ craft ไอ้พวกไอ้อันนี้ได้ ซึ่งก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะส่วนไอ้ Final Zone Winner ก็คือก็น่าจะอยู่โซนสุดท้ายนี่แหละอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ นี่ไงไฮไลท์ก็คือโซนสุดท้าย นี่เลยนะครับผมดูตารางบอร์ด นี่เลยไอ้ฝั่ง Good กับฝั่ง Evil เนี่ยฝั่ง Good ก็จะมี leaderboard เหมือนกันด้วยนะครับผมทั้งพวกอันนี้แล้วก็อันเนี้ยสองอันเลย ส่วนไออันนึงคือยัง coming soon อยู่นะ เออตามไว้นะครับ ถ้าใครอยากจะสุ่มฝั่ง Good ก็ไปสุ่มได้เลยนะครับผม เพราะว่าของเราอยู่ฝั่ง Evil ไง <laughs> เออ ก็ไออันเนี้ยก็เหมือนกันเลย ก็ไอไอฝั่งนู้นก็ coming soon อยู่ ซึ่งมันจะมีตารางบอร์ดเนี่ยนะครับผมก็ก็คืออ่ะ ซึ่งอันเนี้ยถ้าอยากจะสุ่มก็เชิญได้เลยนะครับผมตอนเนี้ยดูตารางบอร์ดก่อน ซึ่งไอตารางบอร์ดก็คือนั่นก็คือ Honorary Reward นะครับผม ทุกครั้งหนึ่งชั่วโมงก็จะได้กล่องอันนี้มาฟรีๆเลย ซึ่งมันจะมีทุกครั้งที่ชนะก็จะได้ สาม อัน ส่วนถ้าฝั่งไหนแพ้ก็จะได้ หนึ่ง อัน ก็ตามนั้นแหละ ก็คือ Good ปะทะ Evil Gift นี่แหละ ซึ่งก็จะได้ประมาณ หนึ่งกล่องทีละ เจ็ดแสนเพชร แต่ว่าถ้าปัจจุบันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เออ ก็ถ้าใครอยากได้ก็มาได้เลยนะ แล้วก็มีฮิวทีม Evil ก็ตามนั้นเลยก็ ก็ถ้าใครอยากจะสุ่มก็อันเนี้ยเชิญได้เลยนะครับผมตอนนี้สุ่มไปแล้ว ก็จะมีตาม point นะ ไออันแรกก็คือได้ point หนึ่งอัน ก็คือ Evil Deer แล้วก็ถ้าได้ Demon Space ก็ได้ สองร้อย ส่วนถ้าได้ Dark Lord ก็จะได้ประมาณแสนหนึ่ง ส่วน Hill Evil ไอ เอ็ม พี ก็จะได้ประมาณแสนห้าซึ่งมันยุ่งยากมาก เพราะว่า เพราะว่าแนะนำว่าใช้พวกเติม game pass ไอ้ที่เป็นเพิ่มดวงก็ได้ หรือจะใช้พวกสมุด enchant ก็ได้นะแล้วแต่เลย ซึ่งผมมี Lucky Egg แปดด้วยนะครับผม ซึ่งอันเนี้ยผมมีประมาณ ห้า อัน ซึ่งอันเนี้ยแนะนำว่าใช้ Lucky Egg ประมาณขั้น เก้า ก็แล้วกันนะ เพราะว่าเราใช้ขั้น แปด นะ ส่วน Hill Hunter ก็ใช้เนาะ ซึ่งตอนเนี้ย nerf ไปแล้ว <laughs> ตอนจำได้คืออันเนี้ยมีประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ตอนนี้เหลือยี่สิบห้าไปแล้ว ก็ซึ่งอ่ะไม่ต้องสงสัยก็อยู่ตรงไหนก็นี่เลยไออันสุดท้ายนี่แหละอันสุดท้ายต้องเปิดประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น เนาะ ซึ่งทำไปแล้ว เออทำเสร็จแล้วเนาะ ก็เลยได้อันนี้มาฟรีๆ ซึ่งแต่ว่าถ้าหมดหวังไอ้พวกโดน nerf ไปแล้วก็แนะนำว่าขายตัวไอ้สมุด Hill Hunter ก็ได้ ได้ประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านเนาะ เออ ยี่สิบสี่ ล้านเพชร ส่วนแพ็คไออันนึงก็คือ Exclusive Shop นี่เลย Good ปะทะ Evil Pack แล้วก็เอ้ย Fake X ก็มี เอ้ย เมื่อกี้อ่ะคือไม่ทันสังเกต แล้วก็ที่เหลือไม่มีไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมเออ ก็หมดแล้ว เออ ตามนั้นกันนะครับ ก็เหมือนเดิมนี่แหละ เพราะว่าเพิ่มเติมแค่ Good ปะทะ Evil Patch เฉยๆ ก็ตามนั้นกันนะครับ และที่สำคัญก็คือ อ่ะ เมื่อกี้น้องมีนถามผมไปแล้ว ซึ่งอันเนี้ยก็คือ อ่ะ ใกล้ๆพวกสุ่มไข่ไว้ แล้วก็จากนั้นก็เปิด auto การสุ่มได้เลย แนะนำว่าต้องมีเบอร์สองเท่านั้นนะ จากนั้นก็กด E ก็ถ้าใช้ในมือถือก็ดีมากนะ อ่ะ ทำการสุ่มเลย สุ่ม auto ด้วยนะ จากนั้นก็คือก็อยู่ใกล้ๆเส้นสีขาวๆด้วยนะ ตรงขอบๆนะ เออ นี่เลย ก็จะทำการฟาร์มอัตโนมัติได้เลย นี่ ง่ายเหมือนปอกกล้วยเลยเนี่ย ก็ ก็อาจจะ เอ เอฟ เค นานได้นะ เออ คือถ้าสมมติว่าอยากจะสุ่มไอ้ตู้นี้แล้วก็ฟาร์มไปด้วยคือเนี้ย ก็ไม่ต้องเติมพวกไอ้ auto farm อีกต่อไป เออ ก็สบายหายห่วง แต่ไม่รู้ว่าในอนาคตก็น่าจะอีเวนต์นำออกประมาณสองสัปดาห์ก็เป็นได้นะ ซึ่งไปอย่างหนึ่งคือไอ้พวก Good ปะทะ Evil Event คือมันจะหมดเขตประมาณสองสัปดาห์เท่านั้น ก็ตามนั้นเลยนะครับ ส่วนอันสุดท้ายก็คือนี่เลย มันจะมีประตูล็อกอยู่ ซึ่งถ้าจำไม่ผิดก็คือ น่าจะมีไอ้ Good ปะทะอีเวนต์ภาคสองมาแน่เลยอ่ะ อันนี้คือ part one ใช่ไหม อันนี้ก็คือภาคสองน่าจะมาสัปดาห์หน้า oh my god สูบต้นนานแน่เลยผมว่านะ <laughs> ตามนั้นเลยนะ เออ ก็ไม่ต้องเกรงใจนะครับผม เฮ้ย คือมึงไป เมื่อกี้มี Go Ball Event ด้วยนะ ซึ่งก็คืออันนี้ก็คืออันนี้ต้องเก็บ เจ็ด อัน Good หรือ Evil Item ก็ได้ ซึ่งก็คือไอ้ Good กับ Evil Item นี่แหละ ก็ตามนั้นนะครับ คือก็จะมีประมาณ ยี่สิบห้า ประมาณไม่จำกัดด้วยนะ เออ ก็มีประมาณเวลา สิบสาม วันด้วยนะ ก็ใครอยากทำก็ก็ทำได้เลยนะ เอ้ย ส่วนเรื่อง clan clan ถ้าใครอยากจะเข้า clan ก็ เออ ตามนั้นแหละ ก็ส่วนตอนนี้คือเหลือ หก คนแล้ว เพราะไม่ก็เกรงใจว่าทำไมก่อนหน้านั้นยังเหลือ เจ็ด คนอยู่เลย ตอนนี้เหลือ หก คนแล้ว เพราะว่ามีคนนึงออกจาก clan ไปแล้วเนาะ ซึ่งมันไม่คุ้มค่าด้วยซ้ำก็ไม่เป็นไรเนาะ ถ้าใครอยากจะเข้า clan ผมก็อ่ะสามารถส่งชื่อในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม เออ ก็เดี๋ยวผมจะส่งคัดลอกให้ก็แล้วกันนะครับ เออ อย่าลืมนะครับผม ถ้าใครอยากจะเข้า clan ก็ ก็เดี๋ยวผมจะเช็คอีกทีนะครับ อ่า Safety Clan Battle ก็มีนะครับ เออลืมไปอย่างหนึ่งคือมีจำกัดเวลา สิบสอง วันเท่านั้น ก็รีบทำด้วยนะครับ ก็คือ top ห้าร้อยจะได้ clan gift ถ้าเป็น top ห้าสิบ ก็จะได้ Safety Boost มา แต่ว่าถ้า top สิบ คืออันเนี้ยก็จะได้ Safety Hoverboard มาแบบฟรีๆเลย หรือว่าจะฮิว Safety Cat คือก็จะได้สี top สิบ เท่านั้น Golden ก็มีนะครับผม แล้วก็แบบ Rainbow ก็มีนะครับผม ต้องติด top หนึ่งขึ้นไปนะ ส่วนแบบทองคือต้องติด top สองกับสามเท่านั้น เออ ก็อย่าลืมมาทำด้วยนะคะ ตอนเนี้ยไอคน top หนึ่งก็คือเออ ซี โฟร์ ที หก นี่แหละ เออ มันได้สิบห้าดาว เออ เออ ได้เยอะอยู่นะ เออ ก็ถ้าใครอยากทำก็ เออ รีบมาทำด้วยนะครับ ก่อนที่อีเวนต์มันจะหมดนะครับผม มีจำกัดแค่ สิบสอง วันเท่านั้นนะ เออ อย่าลืมมาทำด้วยนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับในคลิปวันนี้นะครับผม ก็ถ้าผิดกฎการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็ไลฟ์สตรีมของผมด้วยนะครับ แล้วก็สตรีมแล้วก็คลิปทุกวันก็ผมย้ายไป intro ไปนะครับผมกับดูใน intro ได้นะครับ ก็ในอนาคตก็เนี่ย Pet Simulator เก้าเก้า น่าจะมีหลายอัปเดตแน่นอน ก็ไปแล้วนะครับทุกคนไปแล้ว บ๊ายบาย